ผู้ที่แรกกับผมหัวน้องเอน้องทั้งสามคนสีมา
ครับ
นะครับ แต่ทั้งสามคนก็ ไม่ได้บอกอ้ายว่าสีมาแต่มาด้วยความจริงใจมาด้วยความเต็มใจมาเพราะอยากจะช่วย
ครับครับ
ครับ
อันนี้ต้องขอบคุณหลายๆ นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยพี่ชายคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นพี่ใหญ่เนาะ
ครับ
ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนเลยที่เข้ามามีส่วนร่วมที่เข้ามามี เป็นแห้งผลักดันในผลงานเพลงของน้องธิดาลาวครับทั้งของฟอนลำครับสืบสานตำนานเพลงแม่ฮันนี่ นะครับก็ขอบคุณมากมายเอาผมไม่ยังแล้วครับ นอกจากขอบคุณน้องใต้ทั้งหมด
ครับ ครับครับครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับเดินทางปลอดภัย
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งนะ
พี่เนี่ยครับ
อย่าเพิ่ง
เอาโทรศัพท์ถ่ายภาพนี้ไปหน่อยครับ แบบ
ได้ครับ
อยากจะให้
โอเค
ทั้งสามคนเนี่ยพูดอะไรนิดนึงนิดนึงนิดนึงอันนิดนึงก่อนที่
อ๋อ
ได้ครับ
เดินทางอ่ะ
เอาพี่แน่ก่อนครับ
ไปเลยครับ
แรกก่อน
ต้องระยะกล้องครับครับ
เนี่ยรอสุดก่อน
เอาใครก่อนเอาเขาหล่อสุดก่อนเอาคนที่หล่อข้างๆใกล้ๆพี่
ไม่ต้องมาโฟกัสกันนะครับโอเคครับขออนุญาตครับ
ก็เห็นผลงานของอาจารย์ภูศิไล
มันจะทับลายกัน
ครับ
แล้วก็ ทีมงานแล้วก็น้องๆที่ร่วมกิจกรรมกันรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีครับเพราะว่า เหมือนทำให้ทุกคนได้มีโอกาส
ลุก
ไม่ว่าจะเรื่องของการ
หนาวครับ มีน้ำโมแล้ว
แสดงออกแล้วก็เรื่องของ
ก็
อาจจะเรียกว่าอาชีพนะครับนั่นแหละครับให้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ให้เจริญยิ่งกว่าเดิมประมาณนี้ครับ
ครับ
และที่สำคัญยังได้ประสบการณ์จากการที่ ได้มาเรียนรู้งานนี้ครับ
ครับ
เพื่อนผมเหมือนกันครับผมไม่เคยได้เรียนรู้ประสบการณ์งานครับผมได้เช่นกันครับนะครับก็ ขอให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับทุกๆคนเลย
ขอบคุณมากเลยครับน้องชายครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ะ
เอ
อ้าวมา
ตัวเล็กหน้า
อย่าเพิ่งไปไหนที่
ผมต้องพูดนะครับ
ครับ
พูดหน่อย
จะขอบคุณหลายๆนะครับเอาพูดความรู้สึกก่อน ไม่ได้เจออาจารย์นานนะครับ
ครับ
คือต่างคนต่างเนี่ยต่างคนต่างภารกิจนะครับ
ภารกิจ
ครับ
วันนี้ก็ได้กลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
พี่น้องกับแฟนคลับบ้านศรีวิไลก็อาจจะรู้ไม่ได้โปรโมทตัวเองนะ
ครับ
ตอนนั้นก็มีโอกาสได้เป็นเกียรติด้วยซ้ำครับ ที่ผมกับพี่นิพนธ์ ได้สร้างโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์เจ้าอายไพบอที่เป็นแฟนอาย
อืม
โอ้ดังเลย
ครับ
ครับ
มีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ น่าจะยิ่งใหญ่อยู่นะ
ไม่ใช่ยิ่งใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อาจจะ ตัวใหญ่ครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับ ตอนนั้นที่ได้มีโอกาสได้ มันก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ให้เราน่ะ เฮ้ยอยากเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมีอะไรวะมีความรู้ความสามารถยังไง
ครับ
เรามาใส่เต็มเลยเพลงนั้น
ครับ
ก็ ทำให้อาจารย์เนาะก็กลับมามีไฟ
ครับ
อยู่แล้ว เอาถ่านไปเติมอีกยิ่งลุกขึ้นมาใหญ่นะครับ ก็ขอบคุณน้องธิดาด้วยขอบคุณทุกคนทีมงานด้วยนะครับ
อืม
ที่ จะว่ายังไงมาสานต่อเนาะอาจารย์ก็เดินทางมาแล้วก็มาสานต่อทำให้คนรู้จักบ้านศรีวิไลเพิ่มขึ้น
ครับ
ในยุคใหม่
ครับ
อาจจะรู้จักอยู่แล้ว ก็โซเชียลก็มาก็ ครูศรีวิไลเป็นใครวะเมื่อก่อน ใช่ไหมครับ อยู่แต่ข้างหลังอยู่แต่ในห้อง
ครับ
อยู่แต่กับปากกาอยู่แต่กับกระดาษ
ครับ
ตอนนี้ทำให้คนรู้จักมากขึ้นนี่เหรอครับครูศรีวิไลเคยได้ยินแต่ชื่อหน้าตาเป็นแบบนี้เหรอครับนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ
ประมาณนั้นครับ
พี่เดี๋ยวพี่ขอพูดอีกสักชั่วโมงได้ไหม
ครับผม
ก็ดีครับ
ประมาณนั้นครับ
ก็ดีครับ
แต่อาจารย์ครับ
ไม่
ก็
ถ้าไม่พูดเดี๋ยวจะหาว่าบ่าวเอขี้คุย
ครับ
ครับ
อย่าหาว่าบ่าวเอที่ว่ามันน่าขี้คุยบอกขี้โม้บอกครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย ผู้ศรีวิไลเนี่ยหันหลัง จากเบื้องหน้าเลย
ครับ
ครับ
ไปอยู่ข้างหลัง ไปอยู่ข้างหลังวงการครับ อยู่กับกระดาษปากกา
อืม
อยู่กับการเล่นดนตรี อยู่กับการเป็นโปรดิวเซอร์ อยู่ข้างหลัง
ครับ
เพราะว่าพลังตอนนั้นเนี่ยมันถดถอยมาก
ครับ
พลังในใจ แต่ถามว่ามันยังทำงานอยู่ไหมก็ทำอยู่ แต่ว่าการที่จะมาอยู่เบื้องหน้าเนี่ยมันพลังมันอ่อน
ครับ
วันหนึ่งครับมีน้องๆเดินเข้ามาบ่ว่าจะเป็นบ่าวเอบ่ว่าจะเป็นผู้ไทยดำบ่ว่าจะเป็นน้องปิ้นบ่ว่าจะเป็นบ่าวนิพนธ์ครับเขยเล่านะครับ ทุกคนเดินเข้ามา แล้วมาสุมไฟขึ้นใหม่ มาสุมไฟขึ้นใหม่ โดยเฉพาะผลงานเพลงเจ้าไอ้บ่ที่เป็นแฟนอายเนี่ยเพลงนี้มันมีซีรีส์มันมีอีกกี่ซีรีส์วะมันมีกี่เรื่องอีกเจ
สามครับ
สามนะ
ครับ
มันมีอยู่สามภาค ตั้งแต่เจ้าไอ้บ่ที่เป็นแฟนอ้ายอะไรวะ
งูแล้วล่ะก่อนครับ
ฮู้ละละเนาะ
ครับ
ฮู้ละละเจ้าไอ้เพราะว่าที่เป็นแฟนอ้ายมาบัดนี้แล้วก็
ครับ
รู้ทั้งกว่า
เขารู้ทั้งตัว
ผู้รู้ทั้งกว่ากับยัง
ครับ เขา เรื่องก้อยมันไม่ได้ต่อครับ
ไม่ต่อใช่ไหม
ครับมีสาม
อ๋อ เขามีสามเพลงแล้ว คือบอกง่ายว่าสามเพลงนี้เนี่ยโดยเฉพาะเจ้าไอที่บอกที่เป็นแฟนอ้าย เป็นผลงานที่ เพราะว่าที่เป็น เอาเบ้าเอและกอนโมเลยครับเพราะว่าเบ้าเออยู่พื้นที่เนาะอยู่ตรงนี้ เอเนี่ย เขาเอาประสบการณ์ที่เขาได้เรียนรู้มาเนี่ย มาใส่กับโครงสร้างตรงนี้มาใส่กับเรื่องเล่าตัวนี้เฮ็ดให้เรื่องราวที่มันที่นิพนธ์เนี่ยเขาคิดดีอยู่แล้วนะครับเบ้าเคยเล่าเนี่ยคิดดีอยู่แล้ว แต่พอเอมาเติมเต็มมาเนี่ยครับเฮ็ดให้เพลงนี้ครับเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายขึ้นนะครับในส่วนอุปกรณ์ต่างๆมาเนี่ยครับ จากผู้ไทยดำเนี่ยครับว่าจะเป็นพวกบินโดรนเป็นอย่างต่างๆครับกล้องอย่างต่างๆเนี่ยนะครับผู้ไทยดำเป็นคนจัดสรรมานะครับจัดสรรมาโดยเฉพาะคนที่แสดงมาเนี่ยครับคนแสดงเนี่ยว่าจะเป็นน้องเป็นว่าจะเป็นเคยล่าว่าจะเป็นพวกผู้ไทยดำก็โยมเขาฉากเนี่ยหาวิ
อารมณ์
ฉากจากรถลบ
ได้ค่าตัวไปเป็นหมื่นครับ
โยมเขาโย ครับ
ฉากเดียวแต่ว่าได้หลายกว่าอยู่
เหมือนขลัก
ได้หลายก็
โดนบ่ได้
เมาหลายกว่าหมู <laughs> ฉากเดียวเมาหลายกว่าหมู
นะครับน้องทั้งสามคนก็เป็นคนที่เติมเต็มทำให้พูดอะไรมีพลังในวันนี้ครับต้องขอบคุณน้องทั้งสามคน
ครับ
ตรงนี้
อาจารย์มึงครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผม
เอามาที่นี่ผมมียังที่ก้าวครับผู้ไทยดำก้าวปิดท้ายแล้วก็ไปเลยบัดนี้ครับ
เอา นี่ครับ ครับเรียบร้อยเบาเบิดแล้วครับเลย
ครับ
ก็ผมก็อยู่เบื้องหลังกันครับ น้องๆก็ได้ทำการแบบ พกเครื่องดงเครื่องดื่มเนาะเอาไปด้วย support ด้วยนั้นนะเต็มที่ละอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแล้วก็สร้างสีสันม้วนหลังกล้องมากกว่านะฮะแล้วก็อาจารย์ผู้กันร่วมงานกันกับมาโดนแล้วก็ตั้งแต่เจอกันแรกๆเลยนะ
หลายปีครับ
ที่อาจารย์ผู้คุยแหละครับคุยเบิดแล้วนะครับ เพราะว่าพวกเข้ากับสามคนก็จะต้องออกเดินทาง พาทีมงานบ้านหน้าไปหาดอกฟ้าข้างหน้า
ดอกฟ้าต่างอะไร
ตั้งอะไร
ดอกฟ้าข้างหน้ามันจะค่ำจะมืดก็เลยต้องทำเวลาจักหน่อยนะครับแต่ยังยุ่นอยู่อาจารย์ครับแต่ว่า
ครับ
เวลาเอเนเฮาต้องจากกันก่อนแล้ว <laughs> ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าที่พอนะครับ
ครับ
ตอนนี้เฮากับบ่ได้นัดหมายกันว่าจะมา แต่ผู้อยู่นี่อยู่ใจอยู่ใจผมกลับมานะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยครับ
เอาโอเค
ครับ
แต่ดีใจนะ
ครับ
ดีใจนะที่น้องๆมานะดีใจมากเลย
ครับ ครับ
ไอดีใจ
นี่ครับ ถ่ายรูปเบื้องหลังให้หน่อยครับ
ผมคิดว่าสิพากันมานะ
ครับ
ไอ้กันนั่งง่วงเศร้ามัน
มา มาจังไหนก็มาครับ
พุ่มกับใหญ่ยามใดมันสิมาพุ่ม
ครับ
แต่ว่าก็
ใช่
ถ่ายตอนนี้นะ
จะได้ถอดยูนิฟอร์ม
ถ่ายตอนนี้เลยภาพตอนนี้แหละครับ
อ๋อ
มันจะสวยมันเห็นกล้องเห็นอะไรมันจะสวย
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยไปหลักกองไปแล้ว
พูดต่อพูดต่อ
ฮะ
พูดต่อรูปยังไม่ถ่ายพูดต่อ
อ๋อลูกยังไม่ถ่ายเหรอ
เดี๋ยวไปก่อนไปก่อนครับ
โอ้ ก็
ให้เห็นคนถ่ายกล้องให้เห็นอันนี้ด้วยครับครับ
ปกติเคยเล่าจะมาน้ำแต่
ให้เห็นบรรยากาศของกล้องด้วย
ก็บ่ได้มา
ครับประมาณนั้นนะครับ
อุบิเหตุนิดนึงนะครับถ้าเราเคยเล่ามากโมนเครื่องนี้ครับโมนเครื่องนี้โมนตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ
โอ้มวนพอดีครับ
แล้วก็มาฮอดมือนี้นะเอากองถ่ายแล้วบอก
ครับโอเค
โอเคครับพวกเราก็จะได้แยกย้ายกันนะฮะ
ครับ
จะค้ำมุมีอย่างดอกเพราะว่า หน้าหนาวค้ำไว้เนาะ ค้ำโคตรไวเลยขี้ไปจังหน่อยเอา5 โมงแรกค้ำเหรอ โอ้ยค้ำปั๊บที่ไงบ้านหน้าเปิดเลยป๊อกป๊อกเลยเอาคิดว่ามันขำเนี่ย
ว้า ว วันนี้ไม่กินแล้ว
ลืมหมดถึงเวลานี่หว่า
ก็เป็นเซโจเห็นเนาะ
นะ เอา โอเคโอเค
อ่ะขอบคุณมากทุกคนขอบคุณ
อ่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะรวยๆ
ครับ
ดังๆปังๆเด้อ อ่ะโอเคครับ ครับ
น้ำอีกว่า
นำแล้ว
น้องถูกธิดาลาวลูก
ได้พี่ดา
ถ่ายรูปโม
มา
ถ่ายรูปกับพี่หน่อย
ถ่ายรูป
มาเดี๋ยวถ่าย
มีที่แห้งด้วย
เอาได้เหรอ
ป่าต้องป่าที่วานถ่ายรูปกัน
มาถ่ายรูปให้หน่อยเอ็มมาเข้ากลาง โลจีมาเข้ากลางเป็นที่ดานกลาง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ รอชมน้องธิดาลาวนะคะ
ครับ
เดี๋ยวตั้งกันนะ